เรายังไม่ได้อายุ 30 นะ แต่ห้างฟิวเจอร์พาร์คตั้งหากครบรอบ 30 ปีแล้วทุกคน ฉลองครบรอบ 30 ปีทั้งทีเขาก็ร่วมกับศิลปินจีน เป็นครั้งแรกที่จัดแสดงโชว์ในไทย Big Heart และมีชูชิปอีก มีมุมให้ได้ถ่ายรูปลงโซเชียลเก๋ๆทั้งปีแน่นอน และมีคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดฮอตมากมายที่ขอบอกเลยว่าห้ามพลาด มีกิจกรรมอีกเพียบให้ได้ร่วมสนุก เรียกว่าเป็นห้างที่ครบจบทั้งไลฟ์สไตล์ของกินกิจกรรมช้อปปิ้ง กิจกรรมที่เราชอบมากนี่เลยปีนผา Boulder Planet ได้เล่นสนุกได้ออกกำลังกายเริ่มต้นแค่ 250 บาทเท่านั้น หรือจะสกี 365 เป็นลานสกี slope ภายในห้างแบบนี้เลย มากับเพื่อนคือสนุกมาก และทุกครั้งนะเวลาเรามาฟิวเจอร์พาร์คจะมากินราเมงร้านนี้ตลอดเลยคืออร่อยมากแนะนำร้านราเมงบังคลาใครสายราเมงคือต้องชอบ เป็นร้านที่น้ำซุปเข้มข้นมากและเส้นหนึบสุด อีกร้านจะเป็นพิซซ่ามารุ เป็นร้านที่แป้งพิซซ่าจะไม่เหมือนใครมีความหนานุ่มและเป็นร้านไวรัลที่ใครยืดชีสได้ 150 เซนคือกินฟรีไปเลย และร้านของหวานร้านโปรดมูนคาเฟ่สายรักข้าวเหนียวมะม่วงคือต้องชอบ แต่ละเมนูหวานหอมอร่อยมากมากี่ครั้งก็ต้องกินทุกรอบ เรียกว่าฟิวเจอร์พาร์คเป็นจุดศูนย์กลางของชาวรังสิตเลยจริงๆ สนุกครบอิ่มจบในที่เดียว จะมาคนเดียวหรือมากับเพื่อนก็สนุก มากับครอบครัวก็มีกิจกรรมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากๆ เป็นวันธรรมดาที่แสนพิเศษตามเขาว่าจริงๆ อยากมี magical moment ดีๆ แบบนี้ก็แวะมานะ ที่ฟิวเจอร์พาร์คเลยจ้า